ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ คำพูดการกระทำ เป็นสิ่งที่ แยกจากกันไม่ได้ คำพูด และก็หัวใจ ก็จะไม่สามารถแยกจากกันได้ เรียกว่า คนเรานึกอะไรคิดอะไรก็มักจะแสดงออกมาอย่างนั้น เพราะนั้น ในฐานะที่เราเป็นมุมินเป็นมุสลิม เราก็ต้องพึงระวังทั้งคำพูดและการกระทำของเรา อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ กล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับ เพื่อเป็นบทเรียนเพื่อเป็นบัญญัติ ให้เราได้เอามาใช้คิดใช้ทบทวน ใช้ เพื่อเมื่อเราเข้าใจดีแล้วก็จะได้นำเอาไปสู่การปฏิบัติ อัลลอฮ์บอกว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และจงพูด ด้วยคำพูดที่สดีด อันนี้เราก็จะได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยๆตอนที่ คอเตบก็ดีอิหม่ามก็ดีขึ้นคุตบะห์ก็จะยกอายะห์กุรอานนี้มา กล่าวอยู่เป็น ประจำเมื่อกี้นี้ผมก็ได้ กล่าวและยกไปแล้วเพราะนั้นวันนี้ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายมาทำความเข้าใจ ในความหมายของอายะห์นี้กันว่า แท้ที่จริงแล้วมันมีความสลักสำคัญยังไง มีความหมายที่ สามารถจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงอย่างไร ในอายะห์ที่70นี้นะครับ จากซูเราะห์อัลอะห์ซาบเนี่ย อายะห์ที่70นะ ท่าน อิบนุกะซีร ได้อธิบายว่ายะกูลุตะอาลาอามิรันอิบาดะฮุลมุมินีนบิตักวา อัลเลาะห์ตะอาลานั้นใช้บ่าวของพระองค์ผู้ศรัทธาเนี่ยให้ ยำเกรงต่อพระองค์ตักวาต่อพระองค์ คำว่าตักวานะครับ ก็คือการที่เรา แสวงหา สิ่งที่จะมาป้องกันตัวเราเอง ให้พ้นไปจากการอาญาบของอัลลอฮ์ ให้พ้นไปจากความโกรธกริ้วของพระองค์นั่นก็คือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักการ เพราะฉะนั้นตักวาก็คืออะไรมาจาก การระวังการป้องกัน เพราะฉะนั้นศัพท์คำนี้จึงอาจจะใช้กับ สิ่งอื่นได้ด้วยก็ได้อย่างเช่นฟัตตะกุดดุนยาวัตตะกุนนิซาจงตักวาต่อดุนยาจงตักวาต่อผู้หญิง อันนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราไปเคารพกราบไหว้ หรือว่าไปสุญูดต่อสิ่งที่เป็นเรื่องของทางโลก ไปก้มไปคารวะไปยอมสยบ แต่หมายถึงจงระวัง เรื่องทางโลกไว้ให้ดี และก็สิ่งที่น่าระวังอีก ในเรื่องทางโลกนอกเหนือจากจะมีหลายร้อยเรื่องแล้วเนี่ย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของสตรีเพศให้ระวัง เพราะฉะนั้นคำว่าตักวาตรงนี้ก็หมายถึงการ ป้องกันให้ดีอย่าให้ตัวเองหลุดหลวมไปสู่กับประโยชน์ของดุนยา หรือไม่ก็เรื่องของ ผู้หญิงนะครับเรื่องของ สตรีเพศเพราะฉะนั้นฟัตตะกุลลอฮ์อุลามะจึงอธิบายบอกว่า หมายถึงให้ยึด ให้มีเกราะป้องกันตัวเราเอง ถามว่าอะไรจะมาเป็นเกราะที่ดีที่จะป้องกันตัวเราก็คืออามันที่สอนแรกของเราเราแสวงหาความใกล้ชิดต่อพระองค์ เราละหมาดปฏิบัติศาสนกิจตามข้อห้ามข้อใช้อัลลอฮ์ก็จะได้ไม่โกรธเราเมื่ออัลลอฮ์ไม่โกรธเรา แน่นอนครับพระองค์ก็จะประทานสวรรค์ให้แก่เราและไม่นำเราสู่นรกอเวจีนี่คือการตักวา ถัดมาก็บอกว่าวะกูลูกอลัน ซะดีดะกอลันซะดีดะไอมุสตะกีมัน ลาอิอวิจาจฟีฮิวะลาอินฮิราฟ คำว่าคำพูดที่ซะดีด หมายถึงคำพูดที่ไม่เบี้ยวไม่ช่อฉน ตรงไปตรงมาซื่อตรงในคำพูด พี่น้องครับบัญญัติจากอัลลอฮ์ใช่ไหม เราต้องมาตั้งคำถามว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการอยู่ นะ ก็มีข้อห้ามข้อใช้หนึ่งในข้อห้าม ที่สำคัญและข้อใช้ที่สำคัญก็คือห้ามพูด โฉเกเฉไฉ พูดแบบอะไรไม่ชัดเจนอำพรางคลุมเครือ หรือปกป้องในสิ่งที่ผิดหรือด่าทอหรือประณามหรือประจาน เอาเป็นว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคำพูดที่มันไม่ดี อย่าทำนี่คือบัญญัติของพระองค์ ท่านอิบนุกะซีรบอกว่าไงลาอิวิจาจะฟีฮิ คือต้องไม่เอียง ไม่ เอ็น ไม่เข้าข้าง ไม่ปกป้อง ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง วะลาอินฮิรอฟอินฮิรอฟนี่ก็คืออะไร การเอ็นการเอียงทุกคำพูดที่มันพูดไปแล้ว นะมนุษย์มีเป้าหมายด้วยกันทั้งสิ้น พูดเพื่อให้ดีกันมีไหม มีพูดเพื่อให้ตีกันมีไหม มี พูดเพื่อป้องคนที่เรารักมีไหมมีนะเพื่อที่จะเชิดชูยกย่องสรรเสริญคนที่เราชอบมีไหมมี พูดที่จะให้คนอื่นได้เสีย ทั้งที่ไม่มีอะไรแต่พูดจนกระทั่ง คนอื่นเสียคำพูดเหล่านี้ไม่นับว่าเป็นคำพูดที่สะดีด เพราะมันมีความโฉเกมันมีความเฉยๆอยู่ในตัวเองของมันเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยพี่น้องครับ หลังจากคำว่าตักวาต่ออัลลอฮ์เนี่ย หนึ่งในการตักวาต่ออัลลอฮ์ยำเกรงต่อพระองค์คือต้องพูดให้ตรงพูดให้ถูกต้อง พูดให้เที่ยงธรรม ถัดมาพี่น้องครับ เรามาดู ในอายะถัดไป อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าไง ยุสลิฮละกุมอะมาละกุม เริ่มต้นจากคำพูดก่อนที่ลั่นออกไปจากปากเรา ถ้าหากเราพูดในสิ่งที่ถูกต้องอยู่เป็นนิดเนี่ย อัลลอฮ์จะเตาฟีกจะตอบแทนผลบุญของพฤติกรรมที่เราพูดดีพูดถูก โดยให้เราได้ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง สัมพันธ์กัน ท่านอิบนุกะซีรบอกว่าวะอะดะฮุมอันนะฮุมอิซาฟะอะลุซาลิก อัลลอฮ์สัญญากับคนที่เป็นบ่าวของพระองค์ ที่ ยำเกรงพระองค์ที่ตักวาต่อพระองค์หนึ่งในการยำเกรง หมายถึงป้องกันไม่ให้พระองค์โกรธเราก็คือต้องพูดให้เที่ยงตรงไม่ลำเอียงแม้ว่าคนนั้นจะเป็นญาติจะเป็นมิตรจะเป็นพี่จะเป็นน้องถ้าตราบใดผิดก็คือผิดเราไม่ไปปกป้องสิ่งที่ผิด เมื่อเราตรงได้อย่างนี้แล้วพี่น้องถามว่าแล้วอะไรจะได้กับเราวะอะดะฮุมอันนะฮุม อิซาฟะอะลูซาลิกนี่อิบนุกะซีรบอกว่าเมื่อทำเช่นนั้นได้แล้วอัลลอฮ์สัญญาว่าอะซาบะฮุมอะลัยฮิบิอัยยุสลิฮละฮุมอะมาละฮุม อัลลอฮ์ก็จะเอารางวัลมาให้เขารางวัลในที่นี้คืออะไรได้ทำในสิ่งที่ถูก แปลว่าอะไรพี่น้องครับถ้าปากยังไม่ตรงปากยังไม่เที่ยงเนี่ย ปากยังเบี้ยวเนี่ยหวัง อะไรกับการปฏิบัติที่ถูกต้องอย่าไปหวัง เพราะนั้นการที่เราจะได้ละหมาดอย่างถูกต้องการที่เราจะได้ถือศีลอดอย่างถูกต้องการที่เราจะได้ทำดีต่อเพื่อนบ้านอย่างถูกต้องการที่เราจะได้กตัญญูต่อบิดามารดาได้อย่างถูกต้องได้กระทำในสิ่งที่ดีงามเหล่านี้เป็นเสบียงแก่เราไปในอาคิเราะห์ไม่สูญเสียเวลาชีวิตไปเปล่าๆเนี่ย การที่เราได้ทำในสิ่งเหล่านี้ได้หนึ่งมาจากไหน จากการที่เราพูด ถูกต้อง ไม่ลำเอียงไม่ใส่ร้าย ไม่พูดในสิ่งที่ไร้สาระ พูดให้ถูกต้องแล้วอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนให้แก่เราในดุนยาเลย เป็นผลบุญที่ให้ทันตาเห็นนั่นคือเราจะได้ทำในสิ่ง ที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคนที่ทำดีไม่ได้เนี่ยแปลว่าข้อแรกเลยคือพูดดียังไม่เป็นเลย พูดดียังไม่ได้ ไอยูวัฟฟิกุฮุมลิลอามาลอัศศอลิฮะ อัลลอฮ์จะเตาฟีก ก็แปลว่าการที่เราจะได้ทำดีหรือไม่ได้ทำดีเนี่ยถ้าอัลลอฮ์ไม่เปิดทางให้ยาก ถ้าอัลลอฮ์ไม่ไว้ใจให้ยาก ถ้าอัลลอฮ์ไม่อำนวยความสะดวกให้แล้วเราก็อย่าได้หวังว่าแม้แต่การที่เราจะได้ละหมาด เราจะได้ทำอิบาดัตเราจะได้ซอดากอฮ์เราจะได้บริจาคเราจะได้จ่ายซะกาต หนทางเหล่านี้ขรุขระหนทางเหล่านี้ ยุ่งยากมีโคลนตมลมไปไม่รอด แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นจากคำพูดของเราที่ถูกต้อง ไม่ลำเอียงไม่ยึดติดใคร พูด ไอ้คำว่าพูดถูกต้องพูดดีพูดตรงไม่ได้แปลว่าไปด่าใครไปประจานใครคนละเรื่องนะ แต่หมายถึงว่าถูกหรือผิดตามหลักการ เมื่อเรารู้อยู่เต็มอกว่านี้เป็นความผิดแม้ว่าคนคนนั้นเป็นลูกเราเป็นเมียเราเป็นญาติเราเป็นใครก็แล้วแต่ เราก็ต้องบอกว่ามันผิด ไม่ได้แปลว่าจะไปป้องพอป้องปุ๊บลิ้นเราไม่ตรงลิ้นเราไม่ตรงผลบุญที่เราจะได้รับ พี่น้องครับ ไอ้ที่บอกจะได้ทำดีต่อไปก็จะไม่ได้ทำดียากโอกาสก็หายากเมื่อมีโอกาสแล้วจะทำก็นึกยาก สำคัญนะ วะอัยยักฟิรละฮุมอัลซุนูบอัลมาดียะห์ วะมากัดยะกะมินฮุมฟิลมุสตักบัลโอ้โหนอกเหนือจากผลบุญที่อัลลอฮ์จะให้ทางสะดวกแก่การปฏิบัติในของที่ถูกแล้ว ยังอภัยโทษให้ในสิ่งที่แล้วมา และ จะให้อภัยโทษกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าในอนาคตยักฟิรละกุม ซุนูบะกุมพี่น้องคิดว่า แค่คำพูด มีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะหรือใช่อัลลอฮฺตะอาลาให้ความสำคัญกับ กับคำพูดของมุมินเพราะนั้นอันมุมินลายักซิบเอาเบื้องต้นเลยไอการโกหกตอแหลปิ้นป้อนกระล่อนไปมาเนี่ยมุมินเขาไม่ทำกัน มุมินเขาไม่ทำกันแต่ปัจจุบันนี้พี่น้องครับแค่คำพูดยังหาความเที่ยงตรงไม่ได้เพราะนั้นอย่าคาดหวังใดๆว่าจะได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อโอกาสมา อย่าว่าแต่มีโอกาสเลยอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับที่ได้ฟังคอเตบหรืออิหม่ามอ่านอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันวันนี้ท่านได้กระจ่างละหนึ่งในอายะที่ได้อ่านอยู่เป็นประจำเป็นการตอกย้ำนะเป็นการย้ำเตือน ถัดมาพี่น้องครับ ถามว่าทำไมถึงอัลลอฮฺตะอาลาให้อภัยโทษจากสิ่งที่แล้วมาฟังให้ดีนะและจะให้อภัยโทษต่อไปในวันข้างหน้า ยุลฮิมุฮุมุตเทาบะมินฮานั่นหมายถึงอัลลอฮ์จะอินฮามจะไว้ใจ ไว้ใจให้ทำอะไร ได้เตาบะห์จากสิ่งที่ผิด และเมื่อคนที่กลับเนื้อกลับตัวเขาจะย้อนกลับไปทำในสิ่งที่ผิดอีกไหมไม่ แปลว่าอดีตที่ผ่านพ้นกระทำความผิดมา อัลลอฮ์จะอภัยให้ด้วยการไว้ใจให้เขา ได้กลับเนื้อกลับตัว พี่น้องครับ บ่อยครั้งที่เราเคยคิดว่าอยากจะถือศีลอด บ่อยครั้งเราเคยคิดว่าเราอยากจะขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดเคยคิดไหมเคยแต่ทำได้ไหม น่าคิด เพราะนั้น การที่ใครสักคนคิดได้อย่างนี้เนี่ยพี่น้อง มันถือว่าเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่เพราะมันมีคนอีกจำนวนเป็นหลายล้านล้านคน ที่ไม่เคยคิดแม้แต่จะกระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นการที่อัลลอฮ์เปิดใจ อย่าลืมนะคิดได้นี่ก็นู่นเมืองบนเปิดให้ เมื่อเปิดให้ปุ๊บ ท่านจะขอบคุณอัลลอฮ์ไหมล่ะ ละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะคุม แปลว่าถ้ารู้คุณขอบคุณอัลลอฮ์ นึกขึ้นได้ก็ทำซะไอการที่เราไปทำเท่ากับเราได้ขอบคุณ อัลลอฮ์ที่ให้เรานึกได้ นึกอยากจะทำดีต่อพ่อแม่รีบไปทำซะ นึกอยากจะบริจาครีบไปทำซะ นึกอยากจะละหมาดไม่ทิ้งแล้วตอนนี้ไปอยากจะเอาสุนัตให้มันครบๆให้รีบทำซะเพราะไอการกระทำของเรานั้นคือเป็นการขอบคุณอัลลอฮ์ที่ได้ให้เราคิดได้ และเมื่อเราทำปุ๊บ เมื่อพวกเจ้ารู้คุณละอาซีดันนะกุมอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มให้ ต่อไปก็จะเห็นแต่ของถูกต่อไปก็จะคิดแต่ทางถูกนั่นเป็นการเพิ่ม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  วันนี้ เราไม่ได้เพิ่ม เอาง่ายๆแค่ความรู้เบสิกพื้นฐาน บางคนพี่น้องครับยังงมมึนยังไปทางไหนไม่ถูก แค่เรื่องปฏิบัติเล็กๆน้อยๆยังมึนยังงงยังไปทางไหนไม่ถูก แค่เรื่องอะไร เรื่อง สัมพันธ์ในครอบครัวเรื่องมรดกเรื่องผัวเมีย จะมีเขาเรียกว่ามีอะไรมีหน้าที่กันยังไงไปไหนไม่ถูกไม่รู้มันไม่ได้อะไรเพิ่มในชีวิตผ่านมาเนี่ย ถามว่าแต่ละคนอายุเท่าไหร่ แล้วถามว่าความรู้ศาสนาเราเพิ่มขึ้นบ้างไหม มันไม่ได้เพิ่มถามทำไมเพราะเราไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮ์ไง เพราะนั้นวันนี้ มีโอกาส เราก็จะขอบคุณอัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ก็ให้เพิ่มในทำนองเดียวกัน ในทำนองเดียวกันพอเราพูด ในสิ่งที่ถูกต้องเที่ยงตรงแม่นยำตามหลักการอัลลอฮ์ให้เพิ่มไหม ให้อะไรเพิ่มให้ได้ไปทำในสิ่งที่ถูกต้องเพิ่ม และเมื่อได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้องเพิ่มขึ้นอัลลอฮ์ก็จะเตาฟีก และก็จะดลใจให้เราได้รู้จักสำนึกผิดเมื่อเราสำนึกผิดเราก็จะได้เตาบะห์เป็นผลสืบเนื่องมา เพราะนั้นจึงไม่แปลกพี่น้องครับ จึงไม่แปลกเลย ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยกล่าวไว้ ชัดเจนในหะดีษผมเคยเขียนนะแปลแล้วเอาลงไว้ในอะไร อันอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาล ลายัสตะกีมุ อิสติกามะแปลว่าเที่ยงตรง อีมานุอับดินนบีขึ้นแปลกนบีขึ้นเอาข้างในขึ้นก่อนเอาหัวใจขึ้นก่อน หัวใจเนี่ยจะไม่ตรงจะยังไม่ซื่อตรงจะไม่เที่ยงตรงหัวใจของใครบ่าวคนหนึ่งฮัตตายัสตะกีมะ กัลบุฮู โทษอีมานจะยังไม่เที่ยงตรงถ้าใจ ยังไม่คิดดียังไม่คิดตรง วะลายัสตะกีมกัลบุฮูฮัตตายัสตะกีมลิซานุ ไอ้ใจเนี่ยมันจะตรงได้ยังไง ใจก็ยังจะไม่ตรงถ้าตราบใดที่ลิ้น ของเขายัง ไม่เที่ยงตรง แสดงว่า ความสำคัญไม่น้อยเลยไม่ยิ่งหย่อน ในเรื่องของ ต้นเหตุแห่งความวิบัติความล่มจมความหายนะ เอาละท่านอาจจะไม่ได้โกหก ท่านอาจจะไม่ได้อะไรไปด่าใครแต่การที่ท่านลำเอียง ท่านปกป้องของผิดอันนี้ยิ่งชั่วร้ายยิ่งเลวร้าย รู้อยู่เต็มอกว่าอันเนี้ยมันผิดรู้อยู่เต็มอกว่าอันเนี้ยมันไม่ถูกแต่อันเนื่องมาจากอะไรพูดไม่ได้ แล้วเวลาพูดก็จะพยายามลดทอนให้มันดูเบา เห็นไหมล่ะโทษนะมันหนักแต่พยายามเพราะไอ้คนนี้ลูกเรา เพราะไอ้คนนี้น้องเราไอ้คนนี้เพื่อนเราไอ้คนนี้ครูเราไอ้คนนี้ศิษย์เราเราก็พยายามจะพูดให้มันลด ฮุกกลมของอัลลอฮ์ ไม่มีใครจะไปลดได้ ผิดคือผิดบาปใหญ่คือบาปใหญ่ เหมือนกับใครสักคนหนึ่งสงสารมัน มันไปอยู่ยุโรป ถามมันหนาว แล้วทำไมอย่างว่ามันก็ต้องจิบกันบ้างแหละ เพราะว่าแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายร้อน นี่พูดเข้าข้างคนกินเหล้าอ่ะ ไอ้นี่เห็น สงสารมัน นะมันคน กำหนัดเยอะ ไอ้ที่มันไปสีนานะไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะว่ามันเยอะกว่าเขา นี่ตกลงจะเชียร์คนสีนาเหรอ ผิดคือผิดบาปคือบาปกะบาเอรคือกะบาเอร ไม่มีข้อแม้ เห็นใจมันเถอะนะ เพราะว่าพ่อมันไม่ได้เลี้ยงแม่มันไม่ได้เลี้ยงมันอยู่กับโต๊ะมาแต่เล็กเพราะในการที่มันตะคอกพ่อมันมั่ง ดุแม่มันมั่ง อากตัญญูจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงคนละประเด็นแต่นั่นคือพ่อนั่นคือ แม่คุณจะมาแสดงอากัปกิริยาแบบถอยเถื่อนไม่ได้อันนี้ง่ายๆ พี่น้องเราทำผิดหลักการศาสนา เห็นใจมันอย่างลูกชายเนี่ยมันทำงานหนัก มันไปทำงานโรงงานเห็นไหมเอาละแค่ว่ามันไม่ทิ้งมันสุกก็เอาละเอาละห้าเวลามันเหนื่อยมันไม่ไหว ป้องใช่ไหมป้องคนทิ้ง ละหมาดห้าเวลา ไม่ได้พี่น้องครับผิดคือผิดใหญ่คือใหญ่ นั้นวันนี้ถ้าใครที่ยังไม่สามารถจะรักษาสิ่งตรงนี้ไว้ได้ให้เที่ยงตรงอย่าไปหวังว่าอีมานจะเที่ยงตรง อย่าไปหวังว่าหัวใจจะเที่ยงตรงและอย่าไปหวังว่า จะได้ทำความดี ยากครับการทำความดีใดๆก็แล้วแต่พี่น้องลองนับเถอะความดีมีเยอะแยะมากมายไอการที่เราคิดอยากจะทำเนี่ยข้างบนเขาเปิดให้ใจเราคิดได้ และถ้าเกิดข้างบนเขาไม่เปิด ท่านหวังหรือว่าท่านจะได้ทำ และในเมื่อลิ้นท่านยังไม่ตรงท่านก็จะไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องและถ้าเมื่อใดที่ท่านยังไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องท่านหวังหรือว่าท่านจะได้รับการอภัยโทษที่อัลลอฮ์จะไหวใจให้ท่านรู้จักเตาบะห์กับเนื้อกับตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ขอฝากไว้นะอูซีกุมวะอียายะเตือนท่านเตือนตัวเองนะครับให้ระมัดระวังว่าให้เรายืนหยัด อย่างแท้จริงในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของการที่จะพูดเรื่องราวของฮุกกลมศาสนาไม่ลำเอียงไม่เข้าข้างไม่ปกป้องของผิดไม่บิดเบือนหลักการ นะไม่ประสานนิยม สมัยนี้เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าพวกประสานนิยม นะพูดเอาใจกุฟฟาร์พูดเอาใจมุชริกีน สารพัดที่จะ ทำให้เขานั้นรู้สึกดีพี่น้องค่าเท่าเก่า ถ้าคนมันจะอีมาน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปแก้ไขหลักการของเราไปบิดเบือนหลักการของเราเพื่อไปเอาใจเขาให้เขามาอีมานไม่จำเป็น ผมเคยเปรียบสมัยก่อนผมเป็นนักบรรยายมานานแล้ว ผมบอกว่า หมวกเราเนี่ย สวมลงไปเนี่ย คนฉลาดพี่น้องครับถ้ามันคือพูดง่ายว่าถ้าหมวกมันเล็กเนี่ยเราก็ไปหาหมวกใหญ่มาใส่ง่าย แต่ไม่ใช่เอามีดมาถากหัวตัวเอง ไม่ใช่เอามีดมา ถากหัวตัวเองเพราะฉะนั้นปัญญาเราเนี่ยเราเข้าไม่ถึงหลักการเนี่ย ไม่ใช่เราไปตัดหลักการนึกออกไหมฮะเฮ้ยฟังไม่ขึ้นเอาแบบนี้แล้วกันกูคิดได้เท่านี้ไม่ถึงหรอก มันเป็นเรื่องลึกมันเป็นเรื่องอะไรก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปอธิบายหลักการของเราให้ไปสอดคล้องกับสติ ปัญญาของคนทุกระดับมันรับไม่ได้อยู่แล้วบางหลายอย่าง อย่างเรื่องอาซาบกูโบยังอธิบายทำไง จะพิสูจน์ยังไง มันทำไม่ได้ มันเป็นเรื่องของบางอย่างต้องอีหม่านต้องศรัทธา มันเป็นอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องพิสูจน์ทุกเรื่องให้เขาเห็นเป็นประจักษ์จนกระทั่งว่าโอ้โหพิสูจน์ได้หมดทุกอย่าง โดยที่เราบางทีก็ต้องไปแปลงหลักการไปเปลี่ยนหลักการไป ขยายหลักการจนกระทั่งมันสอดคล้องต้องตามปัญญาของคนกุฟาร์มุชริกีนเขาจะได้ประทับใจเขาจะได้เข้ารับอิสลาม เสียเวลาพี่น้องครับ หลักการของเราเป็นอย่างนี้ อัลลอฮ์สอนมาอย่างนี้ อะไรที่เข้าไม่ถึงก็คือไม่ถึง อะไรที่พิสูจน์ไม่ได้มันก็คือ พิสูจน์ไม่ได้ นรกสวรรค์พี่น้องครับจะพิสูจน์กันยังไงอ่ะ ลองว่ามาสิ เพราะว่าแม้แต่กระทั่งอะไรบางคนเนี่ยไปสร้างหนังขึ้นมานะมีไฟเผาบ้างนะมีเหล็กแหลมมี ให้มันเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาคนจะได้กลัวไม่จำเป็นไม่มีประโยชน์ เพราะนบีบอกไว้แล้ว มาลาไอนุนรออัตวะลาอุซุนุนสมิอัตวะลาคอตรฟีกัลบิบะชรทำไมเราไม่ศึกษามั่งล่ะ ตาไหนไม่เคยเห็นหูไหนไม่เคยได้ยิน และมโนไหนก็ไปไม่ถึงเอาละไอ้ที่มโนได้นี่มันจะใช่ไหมล่ะมันก็คือไม่ใช่ไง แล้วไม่ใช่แล้วไปบอกเขาว่านี่แหละสวรรค์เป็นแบบนี้ นี่แหละนรกเป็นแบบนี้ไอ้เราสารเนเองต่างหากเรา เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ สอนไปตามที่อัลลอฮ์และรอซูลวางกรอบวางกติกาไม่จำเป็นต้องไปลดทอนหรือไปตัดทอนหรือว่าต้องไปขยายความไปอธิบายความจนกระทั่งเลอะเทอะออกนอกหลักไป แม้กระทั่งเรื่องของอัลลอฮ์เนี่ยทุกวันเนี่ยโอ้ยเถียงกัน มาแต่ในอดีตเถียงกันมานานแล้ว ถ้าอัลลอฮ์มี คุณสมบัติของอัลลอฮ์มันไม่ตีความไม่ได้เดี๋ยวมันจะเหมือนมนุษย์ สังเกตไหมฮะต้องตีความ อย่างเช่นพระหัตถ์หรือมือของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้แปลมือไม่ได้ต้องแปลว่าอำนาจแปลว่ากุดรัตแปลอะไรต่ออะไร ปัญหาคืออะไรเราไปกังวลว่า ไปคิดว่าไปคาดว่า มันจะเหมือน ลองคิดใหม่สิ คิดแบบที่อัลลอฮ์บอก ลัมยะกุลละฮูกุฟูวันอะฮัด ใช่ไหม อันนี้ได้กันทุกคนอายะนี้กุนฮูนั่นแหละ ไม่มีสิ่งใดกูฟู เสมอเหมือนมาอัลลอฮ์จบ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 มีก็คือมี ง่ายกว่าไหม สะดวกกว่าไหมไม่ต้องอะ เพราะว่าฮุวัล อวัลวัลซอฮิรวัลบาติน ถ้าจะบอกว่าอัลลอฮ์ชัดที่สุดชัดที่สุดจะบอกว่าอัลลอฮ์ลึกลับที่สุดลึกลับที่สุดนบีว่าอย่างนั้น ไอ้ที่ชัดที่สุดก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้าง ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ มาเป็นเครื่องบอกเหตุแล้วไซนะโทษคือถ้าไม่มีผู้สร้างแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นมาจากไหน ชัด ไอ้อันว่าบาเตนก็คือตัวตนหรืออาตมันของพระองค์เราเข้าไม่ถึงปัญญาเราก็เข้าไม่ถึงสติ เอาแค่ว่าของที่อยู่ในนรกสวรรค์เนี่ย เป็นของถูกสร้างไม่ใช่อัลลอฮ์ แต่ตาไหนก็ไม่เคยเห็นมาก่อนหูไหนก็ไม่เคย ได้ยินมาก่อนไม่มีอะไรเหมือนในดุนยาแค่คล้ายว่าอุตูบิฮิมุตชาบิฮาแค่นั้นแหละ เพราะนั้นอย่าไปมโนเรื่องอัลลอฮ์มาต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างโน้นไม่เป็นอย่างนั้น มันก็กลายเป็นว่ากลัวว่าคนอื่นเขาจะ ไม่เข้าใจอัลลอฮ์นบีเข้าใจแค่นี้ก็เข้าใจแค่นี้เราเข้าใจแค่นี้ก็เข้าใจแค่นี้หลักคือเชื่อว่าอัลลอฮ์ทรงมีอัลลอฮ์ทรงเมตตาอัลลอฮ์บอกยังไงว่ามีคุณสมบัติยังไงว่าไปตามนั้นไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงไม่ต้องไปแก้ไขไม่ต้องไปต่อเติม แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น กูลูกาลันซะดีดาเวลาพูดพูดยังไงให้อยู่ในหลัก ให้อยู่ในเกณฑ์ให้อยู่ในบทบัญญัติไม่เอาเหตุผลส่วนตัวไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวไม่เอาความรักส่วนตัวไม่เอาความเป็นมิตรไม่เอาความเป็นพวกไม่มาทำลาย คำพูดของเรา และเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาถึงจะให้ เตาฟีกเราไปสู่การปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆและเมื่อเตาฟีกไปสู่การปฏิบัติสิ่งที่ดีๆอัลลอฮฺก็ยังประคับประคองดลจิตดลใจให้เรามีโอกาสได้เตาบะห์เพราะฉะนั้นนี่คือจุดจบแห่งความสำเร็จ เมื่อคนคนหนึ่งได้กลับเนื้อกลับตัวก่อนที่เขาจะจากดุนยานี้ไป และถ้าตอนใกล้ อวสานของชีวิตในห้วงท้ายของชีวิตเขาอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วไซ มาชาอัลลอฮ์ก็ถือว่าพบกับจุดจบที่เรียกว่าเป็นฮุสนุลคอติมะห์เป็นการจบอย่างสวยงาม ภาษาฝรั่งเรียกว่า happy ending จบด้วยอะไร ด้วยความ ดีงามนั่นแหละอินนามัลอามาลุบิลคอวาตีมงานจบดูที่ตอนจบไม่ใช่ดูที่ตอนเริ่มนบีว่าอย่างนั้นงานทุกอย่างพิจารณาตอนไหน ตอนจบ จากดุนยานี้ไปพร้อมกับความชอบธรรมทุกประการก็หวังว่าเราท่านทั้งหลายจะพบกับจุดจบอย่างนี้อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม